สวัสดีครับอยู่กับ เอ็ม ส.เจริญการช่างโรงงานผลิตคราดติดรถไถวันนี้มาอัปเดตการจัดส่งตัวคราดติดผานพรวนนะครับก็ลูกค้าสองท่านที่ผมต้องจัดส่งวันนี้นะครับสำหรับตัวคราดติดผานพรวนสองท่านที่เราจะจัดส่งให้นะครับก็เป็นลูกค้านะครับที่สั่งซื้อเข้ามานะครับใช้เวลาผลิตตัวนี้นะครับสองตัวนี้จากจากจากสิบสามตัวที่ผมไปส่งอยู่ศรีสะเกษนะครับแล้วก็ผมก็ไล่ผลิตมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ได้จัดส่งให้สองท่านนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือนี่กำลังไล่ประกอบให้นะครับแล้วก็ตัวติดโรตารี่นี่ครับตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดเลย สองสองศูนย์ จี นะครับนี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่พ่นสีอย่างเดียวนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวติดผานฟอร์ดนะครับติดผานฟอร์ดคาดติดผานพรวนฟอร์ดนะครับ ซี เอ็ม ที ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่พ่นสีนะครับสำหรับตัวติดผานนะครับสองท่านที่ผมต้องส่งให้เนี่ยคืออ่าตัวนี้นะครับลูกค้าออกรถใหม่นะครับนี่ตัวนี้ลูกค้าออกรถใหม่นะครับพี่น้องท่านใดที่ ซื้อรถไถใหม่นะครับที่อยากจะได้คราดติดผานพรวนนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับโซนภาคอีสานเนี่ยผมก็มีเก็บปลายทางนะครับสำหรับโซนภาคอื่นผมก็มีเก็บปลายทางนะครับลูกค้าสั่งสินค้ากับผมอยากโอนจ่ายเลยนะครับก็ได้นะครับหรือ ถ้าไม่อยากโอนจ่ายนะครับก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับตัวนี้ก็ลูกค้าชำระเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากที่ไว้วางใจนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าออกรถใหม่ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัวนี้ส่งไปที่บริษัทสยามคูโบต้านะครับปัตตานีจักรกลนะครับก็อยู่ที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจตัวนี้ลูกค้าสั่งไปให้ช่างติดตั้งให้เลยนะครับอของไปถึง คูโบต้านะครับช่างทีมงานช่างก็จะติดตั้งให้อะไรเรียบร้อยนะครับพร้อมกับส่งรถใหม่ให้กับลูกค้าเลยได้คาดไปด้วยนะครับตัวนี้ก็โครงผานใหม่นะครับ ลูกค้าที่ใช้รถใหม่โครงผานใหม่ตัวนี้ข้อดีของ คาดของเราเนี่ยลูกค้าไม่ต้องไปเจาะรูเพิ่มนะครับถ้าเป็นโครงผานใหม่เนี่ยไม่ต้องไปเจาะรูเพิ่มไม่ต้องไปเชื่อมเพิ่มนะครับตัวนี้ไปถึงเนี่ยติดตั้งได้เลยเรามีประกับล็อกไปให้นี่ครับมีประกับล็อกมีน็อตมีแหวนไปให้นะครับลูกค้าสามารถใส่ประกับล็อกด้านล่างแล้วก็เอาคาดขึ้นไปวางด้านบนจากนั้นเราก็ขันน็อตสี่ตัวครับขันน็อตสี่ตัวสามารถติดตั้งได้เลยนะครับง่ายมากนะครับการติดตั้งนะครับขอเพียงแจ้งรุ่นรถให้ตรง แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ หรือจะเป็นยันมาจอห์นเดียร์ฟอร์ดแบบนี้ครับต้องแจ้งให้ตรงนะครับผานยี่สิบสองนิ้วนะครับดูที่ใบผานยี่สิบสองนิ้วยี่สิบสี่นิ้วยี่สิบหกนิ้วนะครับแจ้งให้ตรงเวลาติดตั้งจะได้ง่ายนะครับถ้าใครไม่รู้การติดตั้งก็สามารถเข้าไปดูในช่องที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ได้เลยเข้าไปดูได้เลยครับกดคำว่าวิดีโอไม่ว่าจะเป็นคาดติดผานคาดติดโรตารี่นะครับผมมีวิธีการติดตั้งให้อยู่ในช่องค่อนข้างที่จะครบนะครับทุกอย่างอยู่ในช่องหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับระดับการปรับคาดฟันตั้งฟันนอนปรับยังไงนะครับเข้าไปดูในช่องผมได้เลยนะครับขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับสำหรับตัวนี้ก็ปัตตานีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคุณวิชอบนะครับอยู่ที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านตัวนี้ก็ เก็บเงินปลายทางนะครับตัวนี้คราดติดผานพรวนยันมาสี่สิบเก้าแรงโครงผาน ซี เอ็ม ที ผานหกใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับการวางขาแตกต่างกันนะครับตัวห้าสิบแรงเนี่ยขาการวางขาของเราจะกว้างขึ้นเพื่อที่จะไปหลบตัวขาเขี่ยนะครับอ่าแล้วก็ตัว ซี เอ็ม ที เนี่ยขาจะแคบเข้ามาอีกนะครับเพื่อจะไปหลบตัวขาเขี่ยเพื่อจะให้ติดตั้งได้เลยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งง่ายๆใช้งานง่ายๆแล้วก็มีปรับระดับให้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ ติดโรตารี่ติดโรตารี่กับติดผานแตกต่างกันนะครับผมตัวนี้ติดโรตารี่ฟันนะครับลักษณะฟันเห็นไหมครับฟันจะตรงด้านล่างเนี่ยติดผานนะครับวันนี้ก็จะประกอบเพิ่มให้อีกสองท่านนะครับติดโรตารี่เนี่ยฟันจะตรงนะครับติดโรตารี่ตอนนี้ได้โปรโมชั่นแถมปีกนะครับแถมปีกจำเป็นต้องใช้นะครับตัวติดโรตารี่เวลาเราปั่นนะครับด้านข้างนะครับซ้ายขวามันจะเป็นเป็นรอยต่อเวลาเราปั่นโรตารี่ถ้าเราไม่เอียงซ้ายเอียงขวาโรตารี่ถ้าคนไม่ฝีมือจริงๆเนี่ยเวลาปั่นมันจะเป็นรอยนะครับใครที่ใช้รถไถจะรู้ดีสำหรับตัวนี้เราก็ทำมาให้แก้ปัญหานะครับสำหรับลูกค้าที่ มือใหม่นะครับหรือจะเป็นมือเก่าก็ได้มือใหม่ก็ได้นะครับปั่นโดยที่ไม่ต้องเอียงโรตารี่ซ้ายขวาเลยนะครับเราแค่กางปีกมันออกเนี่ยครับ ปีกก็จะมีพินล็อกตรงนี้นะครับดึงออกได้นะครับดึงออกได้แล้วก็กางขึ้นนะครับมันก็จะกว้างกว่าโรตารี่ประมาณฝั่งละสามสิบเซนที่มันกว้างกว่าฝาโรตารี่ออกไปนะครับเวลาปั่นตัวด้านข้างเนี่ยมันจะช่วยเกลี่ย ช่วยเกลี่ยรอยต่อให้เนียนขึ้นให้สวยขึ้นนะครับงานจะออกมาคุณภาพดีขึ้น นะครับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็หูยึดแขนกลาง สองสองศูนย์ จี เนี่ยมันจะมีฝั่งละสองตัวนะครับถ้าเป็นรุ่น แอล ห้าสิบ หรือว่า แอล สี่สิบ หนึ่งแปดสาม เอฟ แอล ห้าสิบ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ หรือจะเป็น แอล สี่สิบ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะครับมันก็จะมีตรงแขนกลางเนี่ยมันจะมีรูเดียวนะครับรูเดียวแล้วก็แค่เปลี่ยนน็อตแขนกลางนะครับแต่ตัวนี้ สองสองศูนย์ จี อาร์ เอ็กซ์ สองสองศูนย์ จี อาร์ เอ็กซ์ สองสองศูนย์ จี เอ นะครับจะไปอยู่กับรถไถรุ่นใหญ่อย่างเช่นรุ่น เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ เอ็ม แปดแปด แบบนี้คือจะเป็นลักษณะหูจะเป็นแบบนี้นะครับฝั่งละสองตัวสองฝั่งก็สี่ตัวตัวนี้ก็เปลี่ยนน็อตได้เลยนะครับแล้วก็รุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นรุ่นใหญ่เหมือนกัน สองสองศูนย์ เอช นะครับลงท้ายไม่เหมือนกันนะครับลงท้าย สองสองศูนย์ จี สองสองศูนย์ จี เอ เนี่ยจะมี ฝั่งละสองตัวแต่ลงท้ายด้วย สองสองศูนย์ เอช เนี่ยจะมีฝั่งละตัว ที่เขาทำมาแตกต่างกันเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงที่หัวเกียร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหัวเกียร์รอบนะครับ รอบเร็วรอบช้าตีดินไม่เหมือนกันอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าตัวคาดเราเนี่ยก็ประกบให้ตรงรุ่นอยู่แล้วตัวนี้ส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเป็นรถไถ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ ก็เนี่ยครับเราจะได้ไปส่งให้ก็น่าจะเป็นวันอังคารนะครับที่ผมจะส่งให้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามเพื่อดูรีวิวการติดตั้งการใช้งานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคาดติดผานหรือคาดติดโรตารี่เนี่ยผมก็ไปส่งแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับตัวนี้คือโรงงานเราไม่ได้ผลิตแล้วก็วางจำหน่ายอย่างเดียวนะครับไม่รู้เลยว่าลูกค้าใช้งานยังไงตอบโจทย์หรือเปล่าใช้งานประเภทไหนนะครับอ่าแล้วก็โครงผานเป็นแบบไหนตัวโรตารี่เป็นยังไงนะครับส่วนมากเนี่ย ผู้ขายเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเขาใช้งานยังไงนะครับตัวรถเป็นยังไงตัวโครงผานเป็นยังไงตัวโรตารี่เป็นยังไงเพื่อที่จะให้สินค้าเราเนี่ยไปติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้ดีที่สุดนะครับทีมงานเราก็จำเป็นมากที่ต้องลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลนะครับเพื่อที่จะปรับปรุงสินค้าของเราเนี่ยให้ดีที่สุดตอนนี้ก็ เป็นตัวปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นตัวปรับปรุงใหม่ทั้งหมดที่ผมส่งให้ลูกค้าเนี่ยครับคือเป็นตัวที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับแต่มันจะมีบางอย่างนะครับที่เราต้องปรับปรุงเพิ่มนะครับมันดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นติดโรตารี่ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้อยู่ที่โกสุมพิสัยอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามตัวนี้ก็เป็นคาดติดผานพวนโค้งผาน ซี เอ็ม ที ทีมงานก็ส่งให้นะครับทีมงานน่าจะได้ไปส่งให้สองตัวเลยก็ไปส่งที่ สารคามก่อนแล้วก็เลยไปขอนแก่นนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนี้ก็ก็น่าจะได้ทดลองนะครับแล้วก็ไปเก็บข้อมูลด้วยไปดูการใช้งานด้วยว่าติดผานฟอร์ดเป็นยังไงติดโรตารี่เป็นยังไงเพื่อเราจะมาปรับปรุงแก้ไขปัญหาต่อแต่ส่วนมากเนี่ยที่ใช้งานเนี่ยก็คือมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากนะครับตัวที่เราปรับปรุงมาเนี่ยก็คือเราปรับปรุงมาตลอดนะครับปรับปรุงมาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวการที่เรา ตั้ง center ของสปริงใหม่นะครับตั้ง center ของขาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราปรับปรุงใหม่ตัวฟอร์ดหรือว่าจะเป็นตัวติดโรตารี่นะครับแล้วก็ ตั้ง center ของสปริงใหม่ทั้งหมดนะครับก็ประมาณนี้ใช้งานได้ดีขึ้นแน่นอนครับก็ฝากเอาไว้ด้วยโรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามจำหน่ายคาดติดผานพวนคาดติดโรตารี่รถไถมีทุกรุ่นทุกแบบสามารถจัดส่งเก็บเงินปลายทางได้ทั่วประเทศไทยครับก็ประมาณนี้ฝากกดติดตามในช่องในเพจด้วยนะครับขอบคุณครับ